เรื่องราวเนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้นด้วยความน่ารักสดใสของนางเอกของเรา น้องนานาสะมีอา ผมจะขอเรียกว่าน้องมีอาก็แล้วกันนะครับ <laughs> น้องเนี่ยก็เหงานะแล้วก็บ่นนะโอ้ตอนนี้ทุกคนคงจะไปเที่ยวทะเลกันหมดแล้วปล่อยให้ฉันนั่งเฝ้าบ้านอยู่คนเดียว สักพักหนึ่งก็มีคนมาเคาะประตูบ้านนะครับก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา เปิดออกมาก็เจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนชนบทนะฮะแหมไอ้หนุ่มคนนี้ก็มาส่งของนั่นเองนะฮะเอาผักมาส่งให้คุณปู่นะฮะก็ถามว่าอ้าวคุณปู่ไม่อยู่เหรอน้องมีอาก็เลยบอกไปอ๋อใช่ค่ะคุณปู่ไม่อยู่ค่ะตอนนี้หนูอยู่บ้านคนเดียวค่ะพ่อแม่ก็ไม่อยู่นะไปเที่ยวกันหมดเลยหนูอยู่คนเดียวบ้านกว้างมากอยู่คนเดียวเหงาเปลี่ยวสุดๆ <laughs> อ่อยสุดฤทธิ์นะบอกเลยนะเธอก็เลยบอกอ่ะวางผักไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้คุณปู่เองนะอ่าไอคนส่งของเนี่ยผมจะเรียกว่าเรียกว่าอะไรดีนะส่งของต้องเรียกเคอรี่แต่ต้องการน้ำดีให้เรียกพิชิตนี่ไงจ๊ะอ่ะเรียกพิชิตแล้วกัน <laughs> พิชิตแกก็วางของไว้นะฮะระหว่างที่วางของนางเอกของเราก็ก้มลงไปพี่แกก็จ๊ะเอเขาให้โอ้โหใส่เสื้อคอกว้างขนาดนี้เห็นไปยันไส้ยันพุงไม่พอนอกจากเสื้อแล้วกางเกงก็ยังสั้นอีกนางเอกของเราเห็นนะอ๋อแอบมองอยู่ละจ๊ะไม่มีตกใจไม่มีกังวลนะฮะอยู่คนเดียวมันเหงาให้ทำไงอ่ะเออก็อ่อยต่อไปสิจ๊ะเธอก็ทำท่าทีนะทำเป็นโอ๊ยของหนักโอ๊ยยกช้าๆโอ้ยค่อยๆก้มวางแล้วก็ส่ายตูดไปแล้วดูหน้าเธอสิโอ้โหยั่วมากโอ้โหผมได้ชอบจริงหน้าอย่างกระแนนโนนะโอ้โหได้อารมณ์สุดๆนะเธอก็ส่ายก้นบิดก้นไปนะนะพี่ชิดทนไม่ไหวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมาส่งใหม่แล้วกันหนังก็ตัดมาที่ตอนกลางคืนนะน้องมีอานี่ก็คิดถึงพี่ชิดนะแม่พรุ่งนี้เขาจะมาส่งของอีกไหมนะเลยก็เขินอยู่คนเดียวนะอยากเจออยากเจอเช้าวันรุ่งขึ้นนะพี่ชิดแกก็มาส่งของตามปกตินะมาถึงก็เจอกับน้องมีอาอีกแล้วนะฮะแต่วันนี้น้องแกไม่ใส่บลานะโอ้โหตั้งใจมาอ่อยเต็มที่หัวนมนี่จ้องมาเลยนะก็บอกแม่คุณปู่ไปไหนไม่รู้อะค่ะพี่ส่งของเหนื่อยๆวันนี้มาจิบชาสักหน่อยไหมพี่ชิดแกก็บอกโอ้ไม่ได้หรอกครับผมต้องรีบไปทำงานนะเวลามันกระชั้นชิดน่ะน้องมีอาก็เลยก้มลงไปสักหน่อยละย่อลงไปอ่าโอ้โหเห็นเข้าไปถึงสวงในพี่ชิดแกก็เลยทนไม่ไหวแล้วก็บอกอ๋องั้นละครับ <laughs> ได้ครับได้ครับได้ไปดื่มชากันดีกว่านะทั้งคู่ก็เลยมานั่งดื่มชากันนะเออน้องมีอาเนี่ยแกก็แหม่ไม่ไหวละน้องมีอาอยากจะอ้าเต็มที่นะก็อ่อยสุดแรงนะก็ชวนคุยไปเรื่อยไปเปื่อยนะเธอนี่ก็ถามนะว่าโอ้พี่ชิดมีเมียยังคะพี่ชิดแกก็บอกโอ้ผมมีเมียมีลูกแล้วครับแหม แต่พี่ชิดเนี่ยล่ำบึกมากเลยนะหนูเนี่ยชอบผู้ชายล่ำบึกกล้ามโตแบบนี้แหละโอ้ยพี่ชิดแกก็บอกเลยนะครับว่าโอ้ยอย่าทำแบบนี้เลยครับอย่าปลุกบิ๊กอย่าปลุกบิ๊กเดี๋ยวบิ๊กชิดตื่นแล้วจะเป็นเรื่องใหญ่น้องมีอาเนี่ยก็บอกโอ้อากาศร้อนจังเลยนะคะว่าแต่พี่ชิดเนี่ยมีเซ็กครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะ พี่ชิดแกเหวอเลยถามอะไรแบบนั้นผมก็ก็ไม่ได้มีสักพักแล้วล่ะครับก็ทำแต่งานนะภรรยาก็ไม่จัดนะนะน้องมีอาแกก็เลยบอกอ๋องั้นเหรอคะถ้าภรรยาไม่จัดพี่ชิดเนี่ยเดี๋ยวน้องมีอาอ้า จัดให้เองนะคะ ผมบอกเลยว่าช็อตนี้ต้องไปดู เธอนี่รุกล้ำแบบสุดยอดนะรุกแบบรุกแบบสุดๆนะ ผู้ชายปฏิเสธยังไงเธอก็จะเอาให้ได้ และตัวเล็กน่ารักมากถ้าใครชอบสายตัวเล็กหุ่นดีนะ คนนี้คือเด็ดมาก และหน้าตาก็น่ารักสุดๆ แล้วเธอก็จัดเต็มไปหนึ่งดอก เช้าวันรุ่งขึ้นนะฮะพี่ชิดแกก็มาส่งผักเหมือนเดิมนะแต่วันนี้แกรีบนะแกไปแล้วนะครับผมเอาผักมาส่งแล้วบ๊ายบายไอ้น้องมีอาก็บอกเดี๋ยวสิคะเดี๋ยวสิชดโตมาเต้นะอย่าเพิ่งไปคือพอดีว่าหนูจะหยิบของบนชั้นนั่นนะคะพี่ชิดช่วยหนูจับเก้าอี้ได้ไหมคะเออหนูจะได้แบบเออปลอดภัยนะคะหนูจะขึ้นไปหยิบของอ่ะพี่ชิดแกก็เป็นคนดีนะอ๋อได้ครับเดี๋ยวผมจับเก้าอี้ให้นะ แต่ไม่รู้ซะแล้วว่าเสียแก้วให้น้องมีอานะวันนี้น้องมีอาแกไม่ได้ใส่กกนนะฮะแกก็ตั้งใจแหละแหมพี่ชิดแกก็มองเข้าไปในกระโปรงก็เห็นกันเต็มไปหมดนะสักพักหนึ่งน้องมีอาแกก็รู้แล้วว่าบิ๊กชิดนะตื่นขึ้นแล้วแกก็ลงมานะพอแกลงมาพี่ชิดแกก็ยืนขึ้นนะแกก็เอามือกุมไว้ <laughs> น้องมีอาก็บอกโอ้บิ๊กชิดตื่นแล้วนี่คะพี่ชิดแหม่หนูเคยได้ยินมาว่าตีงูต้องตีให้ตายแต่ถ้าบิ๊กชิดขึ้นง่ายได้ต้องเอามาสายอยู่ในถ้ำของหนู <laughs> สักพักหนึ่งนะปู่ก็กลับมานะพี่ชิดแกก็รีบไปนะยังไม่ทันเสร็จกิจมาโธ่เอ้ยภาพก็ตัดมาวันต่อมานะฮะน้องแกนี่ก็นั่งกินไอติมอย่างมีความสุขนะแล้วพี่ชิดแกก็เอาของมาส่งให้เหมือนเดิมแล้วโอ้โหส่งเก่งเหลือเกินนะส่งผักผลไม้แต่กลับไปแต่เสียน้ำทุกรอบ <laughs> น้องแกก็บอกว่าพี่ชิดกินไอติมหน่อยไหมคะพี่ชิดแกก็ไม่ปฏิเสธนะรอบนี้ว่านอนสอนง่ายกันจริงก็ไม่ว่านอนสอนง่ายได้ไงก็ได้ไปสองครั้งแล้ว <laughs> น้องแกก็บอกขอโทษนะที่ครั้งก่อนนะคุณปู่กลับมาเรายังไม่ได้ทำกันจนเสร็จเลยพี่ชิดฮ่าอากาศก็ร้อนซะด้วยนะวันนี้คุณปู่เนี่ยก็ไม่อยู่นะโอ้แย่จังเลยค่ะพี่ชิดพี่ชิดก็อ๋อครับครับว่านอนสอนง่ายว่านอนสอนง่ายนะไม่เชื่องเหลือเกินนะพี่ชิดแกนะ อยู่ดีๆน้องมีอาแกก็พูดขึ้นมาอีกฮะหลังจากที่อ่อยพี่ชิดกันสุดแรงแล้วเอ๊งั้นวันนี้เรามาทำต่อกันดีไหม พี่ชิดแกไม่รอช้าครับจัดมุม พี โอ วี ให้แบบเด็ดดวงเลยตกดึกมานะน้องมีอาเราก็กำลังอาบน้ำนะพี่ชิดแกเดินมาพอดีแล้วแกก็มาจ๊ะเอ๋เข้าให้กับน้อง <laughs> โอ้ว้าวโอ้ลาล่ามันสุดยอดไปเลยอ่ะน้องจ้า น้องมีอาเห็นแล้วพี่ชิดอย่าแอบดูสิคะหนูว่าไม่ต้องแอบหรอกเรามาอาบน้ำด้วยกันดีกว่านะ พี่ชิดแกจะปฏิเสธทำไมเป็นผมก็ไม่ปฏิเสธหุ่น เอล เอส ขนาดนี้แล้วทั้งคู่ก็ทำการ shower to shower ให้กัน คืนถัดมานะแหมดึกเดินป่านี้พี่ชิดแกก็แอบละแรกๆก็บอกปฏิเสธหลังๆนี่แอบปีนบ้านเขาเข้ามาเองเลย <laughs> น้องมีอ้านี่กำลังนอนอยู่กับชุดนอนที่ไม่ได้นอนและก็คงไม่ได้นอนแน่นอนแล้วทั้งคู่ก็ไม่ได้นอนแล้วก็ทำอะไรกันแน่นอนแบบแน่นอนนอนนับๆกันเลยจนจบ